สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ คุณได้อัศวินถือคทานะคะ ส่วนเขาเป็นสามถ้วยที่กลับหัวนะคะ ก็วันนี้สำหรับใครที่ยังไม่มีแฟนนะคะ มีโอกาสจะเอ่อคุณอาจจะมีเสน่ห์นะคะ เราอาจจะได้ไปเจอใครนะคะ ในที่ที่อาจจะมีคนเยอะๆนะคะ หรือว่าผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะอ่ามีพลังงาน New Love เข้ามานะคะ แล้วก็มี Ask for Help from Other ด้วย ตรงนี้อาจจะหมายถึงว่าเพื่อนอาจจะแนะนำนะคะ ให้คุณรู้จักคนใหม่ๆคนนี้นะคะ อย่างไรก็ตามอย่าเพิ่งไปรีบด่วนตัดสินใจนะคะ ดูดูกันไปก่อนนะ พลังงานเขายังเป็นสามถ้วยที่กลับหัวอยู่นะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่เพิ่งผ่านพ้นช่วงเวลายากๆ หรือว่าอกหักมานะคะสำหรับเขาอะนะ ยังไงต้องให้เวลานะคะ ไม่ต้องรีบร้อน ที่ถ้าเกิดว่าใครมีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แฟนเนี่ยอาจจะยังรู้สึกไม่พอใจนะคะ ยังงอนยังโกรธคุณอยู่ แต่ว่าวันนี้คุณมีความมุ่งมั่นที่จะง้อเขากลับคืนมานะคะ หรือว่าทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะ มันก็มีโอกาสที่จะได้ renew นะคะ หรือว่าการคืนดีกันนะคะ อย่างไรก็ตามถ้าเกิดง้อไม่สำเร็จเนี่ย อาจจะขอให้เพื่อนนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดช่วยก็ได้นะคะ ในการเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยนะคะ ปัญหาระหว่างคุณสองคนก็จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ง่ายขึ้น